ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแมนชั่น ไผโนพักอยู่หม่องนั้น คนไกลบ้านคือเฮาบ่นอ ทำนองหลายล่องหลายเศร้า ฟังแล้วเหงาคึดฮอดแม่พ่อ สะกิดใจให้คึดพ้อ หลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ นับแต่ความจน พาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่น ความทุกข์บีบให้ต้องดิ้น ยากงานบ่เซาแต่เช้าฮอดค่ำ มาไกลหลายปีติดต่อ อยู่ กทม. บ่ได้ฟังลำ คืนนี้เหมือนแคนไถ่ถาม ว่าลืมทางเมือบ้านแล้วไป แม่นผู้ใดเป็นคนเป่าแคนก็ซ่าง แต่คนลอยฟัง มันช่างมีแฮงใจหลาย คนอยู่แมนชั่นยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ย้านอาย ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ ออนซอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคน หลายสุดเสน่ห์ เสียงแคนแล่นจากแมนชั่น หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน สู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นข้าว คนบ้านเฮาฮักกันมั่นแกร่ง เป่าอีกแด่เด้อหมอแคน ช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจไกลบ้าน หลายสุดเสน่ห์ เสียงแคนแล่นจากแมนชั่น หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน สู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นข้าว คนบ้านเฮาฮักกันมั่นแก่น เป่าอีกแด่เด้อหมอแคน ช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจไกลบ้าน ขอบคุณครับ สนับสนุนนะครับ ติดตามแล้วก็กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ